สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News มาอัปเดตเรื่องราวในแวดวงยานยนต์กับดิฉันพัชราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้มาเริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ออกมายืนยันค่ะว่าไทยนะคะจะได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันนะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2014 นี้อย่างแน่นอนนะคะ และจะเป็นการจัดการแข่งขันในช่วงกลางคืนนะคะในกรุงเทพมหานครค่ะ นายชุมพลศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดเผยหลังจากเป็นประธานประชุมคณะกรรมการเร่งรัดและติดตามงานด้านกีฬา และนันทนาการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ถึงเรื่องความคืบหน้านะคะการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถยนต์สูตร1ฟอร์มูล่าวันของไทย ซึ่งล่าสุดนี้ค่ะนายกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.ได้ไปหารือกับ CEO ของ F1 ที่ประเทศสิงคโปร์โดยได้รับการยืนยันนะคะว่าไทยจะได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถสูตรหนึ่งนี้อย่างแน่นอนโดยจะจัดขึ้นในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปี 2014 โดยใช้สนามในกรุงเทพเป็นสถานที่ชิงชัยในรูปแบบการแข่งขันตอนกลางคืนหรือที่เรียกว่า Night Race ค่ะเหมือนที่สิงคโปร์จัดโดยจะมีผู้สนับสนุนเข้ามาร่วมอย่างมากมายนะคะโดยเฉพาะบริษัท Red Bull จะเป็นผู้สนับสนุนหลักทั้งในชื่อของ Red Bull และกระทิงแดงซึ่งคาดว่าจะใช้งบประมาณจากรัฐบาลนะคะ 60% และอีก 40% จะมาจากภาคเอกชนค่ะก็ถือเป็นงานใหญ่นะคะที่น่าจะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของการแข่งขัน F1 นะคะโดยมิคาเอล ชูมัคเกอร์นี่ก็จะโดนปรับนะคะอันดับออกสตาร์ท10 กริดด้วยกันในศึกการแข่งขันชิงแชมป์โลก Japanese Grand Prix ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะหลังจากที่ชนท้ายรถคู่แข่งที่สิงคโปร์กรังด์ปรีซ์ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานนะคะว่ามิคาเอล ชูมัคเกอร์ค่ะแชมป์โลก 7 สมัยชาวเยอรมนีของทีม Mercedes ถูกลงโทษนะคะปรับตำแหน่งออกสตาร์ท 10 อันดับในศึกฟอร์มูล่าวันชิงแชมป์โลก 2012 รายการ Japanese Grand Prix ที่ประเทศญี่ปุ่นหลังจากชนท้ายรถของชองเอิร์กเวิร์กเน่ของทีมโตโรรอโซนะคะในการแข่งขันที่สิงคโปร์ที่ผ่านมา โดยมิคาเอล ชูมัคเกอร์ค่ะยอมรับความผิดในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นขณะที่การแข่งขันนั้นผ่านไปแค่ครึ่งสนามที่สนามมารีนาเบย์สตรีทเซอร์กิตหลังจากที่เพิ่งกลับมาออกสตาร์ทอีกครั้งจากอุบัติเหตุรถของนารายคาติเคยันของทีม HRT ที่พุ่งชนที่กั้นบริเวณทางโค้งได้ไม่นานและยังบอกอีกนะคะว่าเป็นโชคไม่ดีจริงๆที่ต้องจบการแข่งขันลงแบบนี้ค่ะนับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำรอยจาก2ครั้งก่อนหน้านี้โดยครั้งแรกนะคะเกิดขึ้นณสนามแห่งนี้เมื่อปีก่อนและอีกครั้งคือเมื่อต้นปีที่ผ่านมาโดยชูมัคเกอร์ได้พุ่งชนท้ายของรถของบรูโน่เซนนาของทีมวิลเลียมส์ที่บาร์เซโลนาซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่นั้นตัดสินลงโทษอย่างรุนแรงค่ะกับนักขับวัย 43 ปีคนนี้ในการประชันความเร็วสนามหน้านะคะที่ประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ 5-7 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และกลับมาพบกับ Speed News ได้ใหม่นะคะทางช่อง True Vision 72 Speed Channel ค่ะช่วงนี้ดิฉันลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ